หากนับเวลาก็ครบ เจ็ด วันพอดิบพอดีสำหรับการนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่ เก้า ของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน ซึ่งพอได้รับตำแหน่งไม่ทันข้ามวัน นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่ เจ็ด ก็ประกาศลาออกจากพรรคทันทีในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แต่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ไปร่วมงานกับพรรคอื่น และยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปเรียกว่าแค่เริ่มต้นก็สั่นคลอนกำลังขุนพลของประชาธิปัตย์อย่างมากเลยทีเดียว หลังจากนายอภิสิทธิ์ประกาศลาออกได้ไม่นาน นายสาธิตปิตุเตชะ อดีตสสระยองหลายสมัย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกาศลาออกในวันเดียวกัน พร้อมให้เหตุผล สี่ ข้อที่ตัดสินใจลาออกและขอเฝ้าดูผู้บริหารชุดใหม่พาพรรคไปสู่จุดไหน ด้านนายสุรันจันพิทักษ์ อดีตสมาชิกสภากทม อดีตสสกทม ก็โพสต์เฟซบุ๊กประกาศลาออกในวันที่ เก้า ธันวาคมเช่นกัน ตามด้วยนางกัญจนีวัญญเสวีหรือไฮโซติ้งต่าง แม่ยกประชาธิปัตย์ ก็โพสต์ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค รวมถึงนายวิบูลย์ศรีโสพลสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตลอดชีพ ก็ได้ยื่นหนังสือลาออกในวันเดียวกันอีกด้วย ต่อมาในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนวัฒน์ ภูเก้าล้วน อดีตผู้สมัครสสกระบี่ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศลาออกจากพรรค จากนั้นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสาธิตวงศ์หนองเตย อดีตสสตรังพรรคประชาธิปัตย์ และอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในยุครัฐบาลนายอภิสิทธิ์ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กลาออก โดยระบุว่าคิดหนักมาสองวันแม้ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ แต่ในวันที่จิตวิญญาณประชาธิปัตย์มิอาจเปล่งประกาย หลังหารือทีมงานที่สู้ร่วมกันมากว่า ยี่สิบแปด ปี จึงตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยรักและผูกพัน นอกจากนี้ก็ยังมีนางอัญชลีวานิชเทพบุตรอดีตสสภูเก็ตและนางสาวออนอนงกาญจนชูศักดิ์อดีตสสกทมอดีตสกอดีตโฆษกสภากรุงเทพมหานครอดีตสข ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศลาออกในวันเดียวกันด้วย ต่อมาในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิทเยนมุตตามระอดีตเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคไปที่นายทะเบียนพรรคเช่นกัน ด้านนายสุริยพงษ์ทับทิมแท้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และกรรมการทีมเศรษฐกิจในทีมอเวนเจอร์เศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายทะเบียนพรรคแล้วในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเช่นกัน จากนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าภายใต้การบริหารงานพรรคประชาธิปัตย์ของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคคนใหม่ และทีมบริหารพรรคชุดใหม่ จะเป็นไปในทิศทางใดต่อไป จะสามารถกอบกู้ศรัทธาของพรรคให้กลับคืนมาอีกครั้งได้หรือไม่